สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ สีชมพูสดใสและก็สดสวยนะคะ ใครที่อยู่กับแม่สวยนะคะ เข้ามาดูช่อง YouTube คุณแม่แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ ขอให้มีโชคนะคะ ขอให้ FC สายบุญของคุณแม่มีแต่โชคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เอาวิวบรรยากาศของสระพังทองหนองหานสกลนครให้ดูนะคะ โอ้วันนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ คุณแม่ก็มานั่งออกกำลังกายนะคะ ก็จะรีแลกซ์นะ ในการออกกำลังกายนะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ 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 วิทยากรแอโรบิกก็เต้นกันเสร็จแล้วนะคะ เต้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่สวยก็ขอเอาวิวทิวทัศน์ของจังหวัดสกลนครให้ FC ได้ดูนะคะ ว่าสกลนครตอนนี้สวยงามขนาดไหนนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก อันนี้ช่วงนี้ก็คืออยู่ที่ สระพังทองอยู่นะคะ อยู่ที่สระพังทองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาเดินไปทางริมหนองหานฝั่งนู้นนะคะ ทางริมหนองหานฝั่งนู้นก็บรรยากาศดีค่ะ เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็เรียกว่าสะพานพิทักษ์หนองหานค่ะ สะพานพิทักษ์หนองหานเป็นสะพานยาวสุดลูกหูลูกตานะคะ จากหน้าโรงพยาบาลสวนลูกนะคะ ก็จะไปที่กรมประมงนะคะ โอ้โหวิวสวยนะคะ วันนี้วิวสวยนะคะ เสื้อคุณแม่ก็สวยนะคะ สดใสสีชมพูนะคะ วันนี้นะคะขอให้ FC สายบุญนะคะ มีแต่โชค มีแต่โชคนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วสำคัญที่สุดวันนี้นะคะ ช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะคะ คุณแม่ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดขายผ้าคามนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นเพราะว่า คุณแม่ช่วยแต่ชาวบ้านนะคะเสาร์อาทิตย์ก็มีแต่ชาวบ้านมายกไลฟ์คุณแม่ไม่ได้ยกของตัวเองเลยนะคะ แล้ววันอังคารนะคะ วันอังคาร วันพฤหัสขอให้คุณแม่ยกของคุณแม่บ้างนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ ช่วยนะคะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะคะ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์น้อยๆน้องใหม่นะคะ ที่จะเข้ามานะคะ เอาวิวสวยๆให้ดูอันนี้ สวยมากเลยนะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ ดอกขี้เหล็กสารนะคะ เขาเรียกว่าดอกขี้เหล็กสารนะคะ สวยสวยนะคะ คุณแม่เป็นคนชอบดอกไม้นะคะ ขอให้เป็นดอกไม้คุณแม่ชอบหมดเลยนะชอบชอบนะคะ อันนี้ดอกขี้เหล็กสารนะคะ ดอกขี้เหล็กสารนะคะ สามารถเก็บไปแกงกินได้นะคะ ดอกขี้เหล็กนะคะ ใบอ่อนหรือดอกอ่อนนะคะ สามารถแกงกินได้นะคะ แกงกินได้นะคะ เอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มแล้วก็เอาไปแกงนะ ต้มแล้วก็ไปแกงนะคะ ต้มแล้วก็ไปแกงค่ะ ต้มแล้วก็ไปแจงนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย คุณแม่ชอบชอบนะ คุณแม่ชอบมากเลยนะคะ คุณแม่ชอบมากนะคะ สวยค่ะ สวยคุณแม่เป็นคนชอบดอกไม้นะคะ เห็นเป็นห้าวๆนี่ชอบดอกไม้นะคะ ชอบดอกไม้ มาดูนี่หมากอะไร หมากอินทนิลน้ำนะคะ โอ้สวยค่ะ ออกดอกแล้วก็จะมีหมากแบบนี้นะคะ ดูได้นะคะ เวลาออกดอกนะคะ ก็จะเป็นดอกสีม่วงๆนะคะ ที่คุณแม่เอาไปทำ ดอก ในเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดมัดย้อมนะคะ เสื้อยืดมัดย้อมที่คุณแม่เอาไปทำนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากนะคะ บรรยากาศดีมาก สวยมากนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็น นะคะ ก็จะ เป็นสะพานยาวนะคะ ให้ผู้รักสุขภาพนะคะ มาปั่นจักรยานกันนะคะ มาปั่นจักรยานกันนะคะ วันนี้ฟ้าไม่เปิดเลยค่ะ พระอาทิตย์ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะ ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกคลึ้มๆนะคะเหมือนฝนจะตกคลึ้มๆนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ คลึ้มๆนะคะ คลึ้มๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาเดินไปดูฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะที่คุณแม่บอกว่าแกงกินได้นะคะ ยอดขี้เหล็กนะคะ นี่ยอดขี้เหล็กนะคะ นี่ยอดมันนะคะ เอาไปแกงกินได้นะคะ อร่อยขมๆนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ แกงกินได้นะคะ แกงกินได้ นะคะ เก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปต้มนะคะ ไปต้มแล้วก็แกงนะคะ แกงใส่หูหมูอร่อยมาก หูหมูเวลาเคี้ยวจะดังก๊อบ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 นะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยมาก คุณแม่มาเดินดูบรรยากาศนะคะ เช้านี้ขอให้มีโชคนะคะ เช้านี้โอ้คุณแม่ไป ดูดอกหางนกยูงนะคะ ดอกหางนกยูงนะคะ สีสันสดใสนะคะ ดอกหางนกยูงนะคะ ดอกหางนกยูงนะ โอ้คุณแม่เป็นคนชอบดอกไม้ มุมนี้สวยมากเลยนะคะ มีดอกหางนกยูงนะคะ สดใสนะ ดอกหางนกยูง ดอกหางนกยูงนะคะ ดอกหางนกยูงนะคะโอ้ สวยมากเลยนะคะ ดอกหางนกยูงนะ ดอกหางนกยูงนะคะสวยมากเลยนะคะ วันนี้เอาวิวสวยๆมาฝากนะคะ คุณแม่อยู่ใต้ต้น หางนกยูงนะคะ สวยมากนะคะ ออกโทนสีส้มนะคะ ออกโทนสีส้ม เดินคนเดียวเหรอคนสวย เพื่อนๆไปไหนหมดแล้ว ค่ะ เห็นไหมคะคุณแม่อยู่ใต้ต้นหางนกยูงบรรยากาศดีดีนะคะ บรรยากาศดีสวยมาก บรรยากาศดีสวยมากเลยค่ะ โอ้น้ำฝนตก แล้วมุมนี้ก็จะเป็น ดอกกล้วยไม้ค่ะ ดอกกล้วยไม้สวยสวย นี่ดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ คลิปนี้เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ โอ้ดอกหางนกยุงสวยมาก สวยมากนะคะ คุณแม่อยู่ใต้ต้นหางนกยุง คุณแม่อยู่ใต้ต้นหางนกยุง สวยคุณแม่ชอบดอกหางนกยุงค่ะ อ๋อมดแดงมดแดงเยอะ จะนำไปหอมดอกหางนกยุงมดแดงกัดจมูก เดี๋ยวคุณแม่จะพาเดินนะคะ เดินดูบรรยากาศ เดินดูบรรยากาศนะคะ ในต้นมะเฟืองนะคะ ต้นมะเฟืองมีหมากหรือเปล่าไปดูกัน อ๋อ ดอกมะเฟืองค่ะ ดอกมะเฟืองก็สวยๆนะคะ ดอกมะเฟืองค่ะนี่ดอกมะเฟืองนะคะ โอ้สวยค่ะ ดอกมะเฟืองสวยมาก ดอกมะเฟืองค่ะ เวลาเป็นหมากนะคะมะเฟือง มะเฟืองมะไฟนะคะ ดอกมะเฟืองนะคะ โอ้ต้นมะเฟืองน่ารักนะดอกมะเฟือง ดอกมะเฟืองนะคะ อ๋อมีหมากด้วยแม่เห็นหมากมะเฟืองแล้ว แม่เห็นมะเฟืองแล้วนะคะ นี่มะเฟืองอร่อยนะ มีหมากด้วยนะคะ มะเฟืองมีหมากด้วยนะคะ โอ้สวยมากเลยนะเราจะไม่เด็ดนะคะ เราจะเอาไว้ให้สวยงามโอ้มีตั้งหลายลูกนะคะ เห็นไหมคะมะเฟืองอันนี้มะเฟืองกับใบมันคล้ายๆกันเลยนะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ โอ้โหเยอะเยอะ อ๋อเยอะเลย มะเฟืองหมากมันจะเหมือนใบเลยนะคะถ้าดูไม่ชัดจะไม่เห็นหมากมันนะคะ <laughs> เยอะเลยนะคะเยอะเลยแต่คุณแม่มองไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับ เห็นไหมคะมะเฟืองมะเฟืองนะคะ เหมือนใบเลยค่ะสีเหมือนใบเลยนะคะ สีเหมือนใบเลยนะคะมะเฟืองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะสำหรับคลิปนี้โอ้โหเยอะเยอะเยอะเห็นแล้วเยอะมาก เห็นแล้วเยอะมากนะคะ ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าเป็นหมากมะเฟืองนะคะ หมากกับใบเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลย ถ้าดูไม่ชัดๆจะไม่เห็นเลยนะคะดูไม่ชัดจะไม่เห็นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะคุณแม่ขอจบแต่ เพียงเท่านี้นะคะ จะมีคลิปต่อไปนะคะ จะมีคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณแม่กำลังเดินอยู่ในสวนสับวังทองนะคะสวนสับวังทองที่เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอให้ FC สายบุญนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีแต่โชค มีแต่ลาภนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ